เรียนภาษาเยอรมันกันค่ะ เราจะเปลี่ยนมาเรียนประโยคคำถามอย่างสุภาพหรือประโยคขอร้องกันบ้างนะคะ โดยการขอร้องหรือถามอย่างสุภาพเนี่ยเราจะใช้คำว่า würden หรือว่า könnten เราจะเอาสองคำนี้มาแต่งประโยคตามที่เขาให้มากันค่ะจำได้ไหมคะประโยคคำถามเนี่ยเราต้องเอา verb ขึ้นต้น พอมีคำว่า würden กับ könnten เราก็จะเอาสองคำนี้ขึ้นต้น แล้วก็ verb หลักจะไปอยู่ท้ายสุด ข้อแรกจะได้ว่า Würden Sie mir den Weg zum Bahnhof zeigen หรือถ้าใช้ könnten จะได้ว่า Können Sie mir den Weg zum Bahnhof zeigen เราสามารถเติมคำว่า bitte เพื่อให้ประโยคนั้นสุภาพมากขึ้นได้เช่นกันค่ะ มาที่ข้อ สอง นะคะ ใช้ würden จะได้ว่า Würden Sie mir den Stift geben ใช้ könnten จะได้ว่า Könnten Sie mir den Stift geben ต่อมาข้อ สี่ นะคะ ใช้ würden จะได้ว่า Würden Sie das Radio leiser machen machen แปลว่าทำให้เบาลงนะคะ leiser แปลว่าเบาลง ประโยคนี้จะแปลว่า คุณช่วยลดเสียงวิดีโอให้หน่อยได้ไหม เป็นการถามอย่างสุภาพหรือว่าเป็นการขอร้องค่ะ ต่อมาใช้ könnten จะได้ว่า Könnten Sie das Radio leiser machen ต่อมาข้อ ห้า นะคะ ใช้ würden จะได้ว่า Würden Sie mir das Wörterbuch geben คุณช่วยหยิบพจนานุกรมมาให้ฉันหน่อยได้ไหม หรือใช้ könnten จะได้ว่า Könnten Sie mir das Wörterbuch geben หัวข้อนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีอยู่ในข้อสอบของเกอเทระดับ R ด้วยนะคะอันนี้ไม่แน่ใจว่า อาร์ ไอ หรือ อาร์ สอง แต่ถ้าใครจะสอบเนี่ยต้องฝึกหัวข้อนี้ดีๆเลยนะ มาที่ข้อสุดท้ายค่ะ ใช้ würden จะได้ว่า Würden Sie mir die Rechnung erklären ใช้ könnten จะได้ว่า Könnten Sie mir die Rechnung erklären ใครที่สนใจเรียนภาษาเยอรมัน หรือว่าสนใจหนังสือสรุปแกรมมาภาษาเยอรมัน ทักไลน์มาได้เลยนะคะ หรืออยากทดลองเรียนฟรี ทดลองอ่านฟรีก็กดที่ลิงก์ได้เลยค่ะ